ดีครับ สวัสดีวันศุกร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ผมช่างแว่นร้านทรงไหนนะครับ ซึ่งมีสโลแกนที่ว่า ห้าสิบ บวกไม่สะดวกแก่ ผมทำช่อง YouTube ทรงไหนระยองนะครับ ก็จะมีพี่ๆที่มาจากต่างจังหวัด แล้วก็พี่ๆที่มีปัญหาเรื่องผม แล้วก็ target ส่วนมากที่มาก็จะ ห้าสิบ บวก up นะครับ แล้วก็ปัญหาของพี่ๆเขาก็คือ ตัดผมได้เดือนสองเดือนผมก็บินตัดแล้วก็ผมไม่งุ้มไม่เข้าทรง แล้วก็เวลาอยู่ที่ร้านสวยแต่พอกลับไปสระผมก็ฟู ไม่ได้ทรงที่อยากได้ และตอนนี้นะครับทรงที่ยอดฮิตที่ลูกค้าที่มาหาช่างแว่นแล้วก็ มาเลือกทรงให้ทำจะเป็นทรงนี้นะครับ นี่ ทรง bob layer หรือว่าทรง pixie bob นะครับ ช่างแว่นก็ตัด ได้ออเดอร์มาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ทรงนี้นะครับก็ไม่ต้องอาศัยการเซ็ตเซตทรงเลยนะครับ ก็คือก้มเป่า แล้วก็เอามือเสยมันก็จะเข้าล็อกเข้าทรงแบบในรูปเลยนะครับ แล้วก็จะมีคลิปหลายๆคลิปที่ช่างแว่นได้ซอยผมทรงนี้ไปนะครับ ก็ แต่ช่างแว่นจะบอกว่ามันขึ้นอยู่กับสภาพเส้นผมของตัวลูกค้าด้วย แล้วก็ส่วนมากพี่ๆที่มาหาช่างแว่นปัญหาที่มีก็คือผมฟุ้งผมฟู แล้วก็ทำสีบ่อย ทำสีในที่นี่คือปิดผมขาวมาเรื่อยๆ ทีเนี้ยเคมีหรือว่าทำผมทำสีเรื่อยๆ ผมแกนผมมันก็จะผุแล้วมันก็ก่อน บวกกับพี่ๆที่เขาเข้าสู่ช่างแว่นไม่อยากจะใช้คำนี้เลย เข้าสู่วัยทองที่เรื่องเรื่อง เรื่องพอพอเป็นวัยทองเรื่องฮอร์โมนฮอร์โมนตก แกนผมมันก็จะ รีบแบน และยังไปทำสีปิดผมขาวทุกเดือนทุกเดือนไม่ว่าจะเป็น สีเติมโคนหรืออะไรก็แล้วแต่มันมีผลกับแกนผมหมดเลย ทีนี้พอซอยมันก็จะไม่มีน้ำหนักไม่ทิ้งตัว ช่างแว่นก็จะใช้ ตัวช่วยก็คือใช้ ตัวทำเคราติน แต่ไม่ได้ทุกคนที่จะต้องทำนะครับ เราจะดูเป็นเคส by เคส แล้วก็ดูไปว่าคนนี้เหมาะที่จะทำหรือไม่ทำ ก็อยากจะ consult กันก่อนก็คือ add ไลน์มาคุยแล้วก็ส่งรูปปัจจุบันอยากให้พี่ๆนะครับ ส่งรูป ผมปัจจุบันของพี่มาว่าเป็นยังไงแบบไหนเราจะได้วิเคราะห์แล้วก็เราจะได้ลงตารางคิวเพราะว่ามันจะมีคิวรันต่อรันต่อถ้าพี่ที่มาไกลๆแล้วมาทำผมมันไม่ complete มันเหมือนว่าทำไม่เสร็จนะครับเมื่อวานก็มีพี่ลูกค้ามาจากจันทบุรีนะครับก็ เอ่อสำหรับคุณแม่ก็คือซอยอย่างเดียวเพราะว่าเส้นผมดีไม่มีปัญหาก็จะได้ทรง pixie bob ทรง bob layer อย่างที่ให้ดูในรูปเมื่อสักครู่นะครับส่วนลูกสาวก็ เพิ่งกลับมาจากฝรั่งเศสผมค่อนข้างที่จะฟูหนาแล้วก็อยากตัดสั้นให้ช่างแว่นดีไซน์ช่างแว่นก็ตัดไปเรียบร้อยแต่ว่ามันเหมือนไม่ complete เพราะว่าผมลูกค้าค่อนข้างที่จะฟูหนาเส้นใหญ่พอตัดสั้นมันก็จะยิ่งพองเพราะฉะนั้นก็คือแล้วไม่ได้ล็อกคิวว่าจะจะทำอะไรบ้างแค่ คุณแม่เขาก็บอกว่าซอยผมสองคน แต่คุณแม่เรา consult ไปแล้วว่าเออผมเขามั่นใจว่าผมเขาไม่เสียก็ไม่เสียจริงๆก็โอเคผมเส้นใหญ่โครงสร้างดีแต่เคสของลูกคือ ถ้าได้ทำเคราตินมันจะดีกว่านี้นะครับก็ยังไงนะครับก็ทักแชทเข้ามาสอบถามคิวแล้วก็ ดูเนื้อผมส่งปัญหาแล้วก็เอาเนื้อผมปัจจุบันมาให้ช่างแว่นดูได้เวลาจองคิวอย่างพี่ที่มาไกลๆอ่ะเราจะได้ เราจะได้รู้ว่าจะทำอะไรบ้างเพราะว่าเวลาในการล็อกคิวเนี่ยมัน มันมีคิวต่อเพราะมันมีท่านอื่นที่มาจากไกลๆเขาก็ต้องการขอคิวยิ่งช่วงนี้มันจะปีใหม่แล้วนะครับทุกคนก็ อ่ะ จองคิวเข้ามาทำสวยกันนะครับทุกคนก็ขอให้พี่ๆมีความสุขแล้วก็ ใช้ชีวิตอย่า ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับไม่ทุกข์กับเรื่องที่ไม่สมควรทุกข์ช่างแว่นก็พูดได้แต่ว่าอยากให้พี่ๆทุกคนมีความสุขแล้วก็ไม่ไปคิดคิดในเรื่องอดีตนะครับก็อยู่กับปัจจุบันนะครับก็ขอให้พี่ๆที่เคยมาทำผมหรือว่า follow น้องแว่นหรือว่าติดตามน้องแว่นอยู่ หรือว่าใครก็แล้วแต่ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะครับแล้วก็ไม่ทุกข์กับเรื่องที่ไม่สมควรทุกข์นะครับช่างแว่นร้านทรงไหนระยองบ๊ายบายนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับวันนี้ก็อยากมาทำคลิปพูดบอกกับพี่ๆให้ทุกคนได้รับชมนะครับร้านช่างแว่นนะครับอยู่บ้านฉางระยองนะครับทุกคนอยู่บ้านฉางระยองแล้วก็ ช่องทางการติดต่อก็จะมี ไลน์มีเบอร์มือถือนะครับเบอร์มือถือของช่างแว่น ศูนย์ แปด สาม เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด แปด นะครับสามารถแอดไลน์นี้ได้เลยนะครับทักไลน์เข้ามาสอบถามคิวกันนะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งช่างแว่นก็จะมี Facebook ส่วนตัวก็จะชื่อช่างแว่นร้านทรงไหนระยองก็ตามเข้าไปดูผลงานกันได้นะครับ ส่วน Facebook ก็จะลงผลงานสำหรับพี่ที่มาไกลๆจะเป็นช็อตเป็นสั้นๆนะครับ ส่วน YouTube ก็จะเป็น คลิป long form เป็นคลิปยาวดู before after ขั้นตอนการซอยแล้วก็การคุย ตามสไตล์ของช่างแว่น แต่ตอนนี้ก็พยายามจะปรับเปลี่ยนการตัดต่อ แล้วก็เพราะว่าตอนนี้ก็รันมาจนถึง อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วนะครับ ก็ทำมา สอง ปีแล้วครับ YouTube ก็เข้าไป ติดตามผลงานหรือว่าเข้าไปรับชมนะครับ ใครที่มีปัญหาแบบไหน ช่องทรงไหนระยองจะมี จะมีลูกค้าที่มาจากไกลๆ ไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศ ผมสั้น ผมยาว ผมเสียแบบไหน ลองไปดูว่ามันมี มี อี พี ไหนที่ตรงกับพี่นะครับ แล้วก็จะมีวิธีการเลือกทรง แล้วก็วิธีการดูแลเส้นผมให้พี่ๆนั้นได้ ลองเป็นแนวทางนะครับ ถ้าไม่สะดวกก็ เอาทรงไปให้ช่าง ที่พี่ไว้ใจแล้วก็ <coughs> ให้เขาจัดทรงให้ว่า ตัดทรงประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ลองไปปรึกษาแล้วก็เอาคลิปของช่างแว่นไปเป็นแนวทางหมายถึงว่าใน YouTube นะครับ สภาพผมของพี่กับคลิปนั้นอาอาจจะพอเป็นแนวทางให้พี่เอาไป ไปเลือกในการที่จะเลือกทรงตัดผมนะครับ ก็เลือกร้านที่ดูแลเราเข้าใจผมเราเข้าใจตัวตัวพี่ ก็จะทำให้สามารถแก้ปัญหาในการ ใช้ชีวิต เพราะว่าทรงผมมีอิทธิพลมากๆนะครับ ทุกคนทรงผมทำให้เราดูมั่นใจแล้วก็ดูสดใส เพราะว่าพี่แต่ละคนที่มาค่อนข้างที่จะเป็นทุกข์เป็นทุกข์กันหลายๆท่านเลยนะครับ ทุกคนเป็นทุกข์เพราะว่ามันไม่ได้ดั่งใจที่สิ่งที่เขาอยากได้แล้วมันก็บินบินส่วนมากก็จะเป็นปัญหาเรื่องผมบิน แล้วก็พี่ๆที่เขาผมบางก็อยากจะทำให้ผมหนา เพราะฉะนั้น โจทย์ที่จะต้องตอบก็คือตัดสั้นแล้วก็ให้สั้นให้เป็นทรง สั้นให้เข้าทรงของแต่ละบุคคล ไม่ว่าจะเป็นโครงหน้ากะโหลกศีรษะ หรือว่าลักษณะเส้นผมเราก็จะวิเคราะห์ออกแบบกัน ไปก่อนนะครับ ช่างแว่นพูดเยอะแล้วสวัสดีนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เคยมาใช้บริการหรือว่าพี่ที่เข้ามารับชมในช่อง YouTube ไม่ว่าจะกด Subscribe หรือว่าไม่ได้กดหรือว่าคอมเมนต์ก็ตาม ช่างแว่นก็ขอบพระคุณมากๆที่ เข้ามาดูน้องแว่นนะครับ ช่างแว่นร้านทรงไหนระยองไปก่อนนะ